Give it to me like.
อ่า Hello guys, good morning. How do you do? เป็นไงบ้างครับนักเรียน สวัสดีนะครับ Welcome back to my class English class with ครูดีมนะครับ กลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะวันนี้เราไม่ได้มาเรียนนะครับ เราจะมาทดทบทวนความรู้แล้วก็มาทดสอบนะครับ หรือว่า Quiz test นั่นเองเกี่ยวกับเรื่อง big and small นะครับ Big and small นักเรียนจำได้หรือเปล่าเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับคำคุณศัพท์หรือ adjective นะครับที่บอกลักษณะของบุคคลนะครับ เช่นมีคำว่าอะไรบ้างครับ เตี้ย สูง อ้วน ผอม ใหญ่เล็ก ใช่ไหมครับ วัยรุ่นแก่ชรา นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบนะครับ ทบทวนความรู้ว่านักเรียนนะครับจำคำศัพท์กันได้มากน้อยแค่ไหนนะครับจำกันได้หรือเปล่านะครับ โอเคมาดูกันเลยนะครับคำแรกนะครับนักเรียน Repeat after me นะครับ ออกเสียงตามครูนะครับคำแรก The first word short short นะครับคำแรกเตี้ย Number two tall tall สูง Number three thin thin ผอม Number four fat fat อ้วน Number five big big ใหญ่ Number six small small เล็ก Number seven young young เด็กแล้ววัยรุ่นนะครับ And the last word old old แก่ชรานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าถัดไปครับ structure หรือว่าโครงสร้างของประโยคนะครับคำถามและคำตอบไปดูกันเลย ต่อมาครับนักเรียนมาดูที่ handout two Everyone look at handout two ดูที่อันนี้ก็จะเป็น structure นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างเกี่ยวกับการประโยคคำถาม แล้วก็ประโยคคำตอบ ประโยคคำถามมาดูครับเป็นยังไง ประโยคคำถามนะครับ ก็จะประกอบด้วย is he she it แล้วก็คำ adjective นะครับนักเรียนจำกันได้ไหมครับ he คืออะไรฮะ he คือใช้กับเขาผู้ชายใช่ไหมครับอ่า she แหละครับ เขาผู้หญิงใช่ไหมครับ หรือว่าหล่อนหรือว่าเธอใช่ไหม it ก็คืออะไรฮะ แทนสัตว์หรือว่าสิ่งของใช่ไหมครับ โอเค เวลาเราจะถามเนี่ยอย่างเช่นดูรูปภาพนี้ครับ รูปผู้ชายเสื้อเขียวนะฮะเขาเป็นไงฮะเขาสูงใช่ไหมครับ สูงคืออะไร tall นะครับ สูงคือ tall เราจะถามเขาว่า is he tall ใช่ไหมครับ is he tall เขาเป็นผู้ชายเนาะเราเลยต้องใช้ he is he tall แปลว่าอะไรฮะ is he tall เขาสูงใช่ไหม เขาสูงใช่ไหมอ่าเขาสูงใช่ไหมครับนักเรียนเสื้อเขียวอ่าสูง ถ้าเราจะตอบว่าใช่นะครับ ใช่เขาสูง เราจะตอบว่าไงฮะนักเรียน ดูที่ประโยคคำตอบ เราจะตอบได้ว่า yes he is ใช่ไหมครับ yes he is เขาสูงอ่าทีนี้มาดูตัวอย่างครับนักเรียน นี่ใช่ไหมฮะ ดูตัวอย่าง Is he tall เขาสูงใช่ไหม เราตอบได้ว่า yes he is เขาสูง ใช่เขาสูงอ่านะครับ โอเค มาดูตัวอย่างที่สองครับนักเรียนอ่าอันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ รูปนี้ รูปภาพนี้ ผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ผู้หญิงต้องใช้อะไรครับนักเรียนผู้หญิง ผู้หญิงต้องใช้ she นั่นเองนะครับ เมื่อเราจะถามเราต้องขึ้นต้นด้วย is ใช่ไหมครับ verb to be is ใช่ไหมแต่ทีนี้มันเป็นเอ่อ he she it นะครับ เราก็ต้องใช้ is นะครับว่าไงครับ is เราถามว่าไง is she thin is she thin ประโยคถามว่าอะไรครับ เขาหล่อนหล่อนผอมใช่ไหม ชี้ว่าเธอหรือว่าหล่อนก็ได้ฮะหล่อนผอมใช่ไหม ในรูปนี้เขาผอมไหมครับ นักเรียน ผอมไหม มีพุงเยอะๆน่ารักน่ารัก ไม่ เขาไม่ได้ผอมใช่ไหมครับ อ่า เราก็ต้องตอบว่าไงครับนักเรียน ถ้าตอบว่าไม่ No she isn't No she isn't นะครับ เขียนตามนี้เลยนะครับนักเรียน โอเคไหมครับ No she isn't อ่า เขาไม่ได้ผอม หล่อนไม่ได้ผอมนะครับ โอเค